อะไรวะเนี่ย
Are you dancing?
Are you are dancing บวกเลขโชว์หน่อยครับผม
บวกเลข โชว์หน่อยครับ
หนึ่งกับสอง บวกกันหนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสอง หนึ่งหนึ่งสอง อะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกอ่ะมีอีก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 ครับมีอีก เก้า ลบแปด เดี๋ยวสิ มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกอ่ะมีอีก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 อะไรฮะอะไรฮะ เอ่อสิบ บวกหนึ่ง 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 You like that boy? Yeah, I know you like that. เลขอนุกรมไม่มีอะไรครับนะผมสอนเลขอนุกรมคุณนะครับผมนะอืมนั่นแหละประมาณนั้นนะฮะเออ